ไม่
ไม่เดี๋ยวเขาไม่หกคนนี้
ที่รักหนูขอไมค์ตัว
ไม่ได้ปล่อยมา
ได้
ไปมาก่อนมัน
ได้ยินป่ะ
พี่จันอะได้ยิน
แล้วอย่างพี่อ่ะพี่ได้ยินใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่อะมันเบา
ได้ยินป่ะ
ใช้ไม้ตัวเดียวทุกทุกคนเลย
มันมีแค่สองตัวค่ะลุงแต่ตัวนี้มันยังไม่ติดเลย
ซื้อดิซื้อไม่สองตัว
ลุงมีสี่ตัวแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
ข้างหน้าว่า
ไอ้ยิดไอ้ทวีวุฒิคำพันธ์น่ะ
มันมีสองตัวสอง
มันส่งมาให้กูพิกัด
มันมีสองตัวเห็นแดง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 ดำดำอ่ะกูหยิบตัวนี้มามันก็ถึงที่อับที่หมายคนละตัวนี่ว่า
ไอ้คน
เปิดเสียงยังไงนะ
ไอ้จันแล้วมึงอยู่บ้านแล้วมึงคุยกับใครอ่ะ ไม่ใช่
โอ้ยถ้าถ้าเมียไม่รู้คุยกับหมาไม่เนอะ
ไอตอน ไอตอนโควิดจัดจัดจัดอะ
อยู่นั่นนะ
ตอนตอนโควิดจัดจัดเราอยู่บ้านกับเมียกูยังไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย บินมันมาอยู่หน้าบ้านมันอยู่หลังบ้านนะ โควิดมันมาเร็ว
อ๋อ มันก็ต้องว่า
นู่นน่ะรู้ของมันธัญญะนู่น
เออ
ธัญญะ
เราไปสอนตีอะไรเต้น
แข่งรถอ่ะ
เนี่ย
ขับรถมามาเลี้ยวเข้าของสี่นี่ของสี่จากของสี่มาทะลุลำลูกกานี่ประมาณสี่ห้ากิโล
ไม่
แสนนั่นน่ะ เลิกไม่ต่อยอยู่แล้วอยากไม่ต่อย
รู้เลยแล้วมวยไม่ซ้อมเลยนะผมเคยเคยนี่นะผมไม่ซ้อมขึ้นไปต่อยแต่ไม่ปั้มเลยนะพอขึ้นปัดลงมาปุ๊บโอ้โห
ไม่ไอ้ก็ก็เหมือนเราเล่นกันแค่นั้นเองก็กันมาหนักเนี่ยก็เล่นกันลูกเดียวสี่ห้าใครจะตายแล้ว
เสียงไอ้น้องวัว
แต่บอกมันไม่ต้องไม่ได้ไงก็มัน
ก็มามาลงคอ งัดนะไม่ใช่
จ๋า
เดี๋ยวศอกเดี๋ยวหมัด
ตอนก็เลยงัดเลย
กูไม่เคยปั้มนะกูไม่ปั้มนะ
แล้วนี่นี่เทคนิคเขานี่
กูไม่เคยปั้ม
วันนี้เราก็ได้มีโอกาส อ้าวเป็นไงวังจันน้อยเออ ก็จริงๆแล้ว พี่ไม่เจอก็วังจันน้อยมาโอ้โหเกือบยี่สิบปีไหม เกือบนะเกือบยี่สิบปีไม่ได้เจอกันเลยนะ ก็เนี่ยมีวันนี้
เก็บต่อย
แล้วไปไงไปไงมาไงถึงเข้ามาต่อยในกรุงเทพมาซ้อมกับใครตอนเข้ามาเนี่ย ต่อพลังชัยเป็นของใคร
อ่า สอพลังชัยของ ของเจ้าของค่ายที่โคกสำโรงพี่
พูดเสียงดังๆ
แล้วก็ ผมก็ต่อยแถวบ้านเนี่ยเจ็ดแปดสิบไฟ
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้
แต่ใครต่อยพวก
เลี้ยงงัวอยู่ที่บ้านผมยังฟังวิทยุพูดทางบ้าน
ปีสองเก้ากูเป็นแชมป์โลกอ่ะ กูเสียแชมป์โลกปีสามศูนย์แล้วกูไปซ้อมเมืองสุรินทร์
เออ
แต่ไปมันจะเป็นไม่นานเท่าไหร่
ไปซ้อมอยู่ศิษย์ยธงด้วยนะ
ตุยด้วยนะ
อ๋อแต่ตอนนั้นกูคงเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้ว
ใช่
มาเลิกมวย
ใช่ใช่
เราคงเลิกมวยแล้วตอนนั้น
แล้ว เล่นตอนนั้นเป็น
มาน่าจะมา
เล่น
ร้องเพลงเล่นหนัง
ซ้อมแถวกรุงเทพแล้ว
เอ่อเล่นคอนเสิร์ตแล้วร้องเพลง
จริงๆแล้ววังจันน้อยนี่ดูเหมือนไม่เก่งนะแต่ปราบยอดมวยมาทุกคนอย่าไปบอกว่าแกที่มึงหาว่าเขาไม่เก่งนะดิ
โอ้ตอนนั้นเขาอยู่กำลังห้าวยี่สิบเราปาเข้าไปคนละสามสิบกว่าแล้วเงี้ย
ใช่ เข้าใจพี่เข้าใจ
นะ
พอผม
ก็บั่นปลายพวกเราแล้ว
อ่า
ก็บานปลายทั้งหมดนั่นแหละเออ
พอแต่แต่
ก็ เราเลิก
ยอมยอมรับนะพี่แต่ต่อยกับพวกพี่นี่แบบ
อ่า
ต่อยยากมาก
ต่อยากจริงอยู่
ยิ่ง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 พี่มาศ
ต่อยยาก
ต้อง
พี่ชาตินี่นะ
จริงอยู่แต่เข้าใจอยู่
ต้องใช้ความสดบทนะอย่ามัวไปติด
ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่
มันจะมาปล่อยผ่านเขาคิดว่าเราปล่อยผ่านเพราะวันนั้นเป็นวันที่เทปออดซ้อมออกวันแรกออกขายวันแรก
ก็ข้อศอก อ่า
แล้วมันเป็นชื่อชุดออดซ้อมเขาคงคิดว่าเราเนี่ยโปรโมทเทปชุด
ฟัดปุ๊บ
เออ
ไปเลย
พอเราไป
เข้าฟัดปุ๊บพี่
หา หาเฮียแก้วด้วยเฮียแก้วบอกเฮ้ยไอ้มาดมึงต่อยไปไฟสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจัด
ไปแล้วเอาแล้ว อ่า
จัดไอ้ อะไรพวกเลิกไม่เท่าไหร่
พี่ไปช่างร้อยสามสิบ
อ่านั่นแหละ ไอ้ไอ้มองไปตอนนั้น
พี่ช่างร้อยแต่ผมช่างร้อยยี่สิบแปด
ในใจพี่พี่กะว่าไอ้จันแม่งกลัวเดี๋ยวยังไงสามยกนะกะเอาหมดเลย
อ่า สามยก
เรากะเร่งหมดเลย
พักสามเดือน แล้วก็กลับ
อ๋อตอนโดนไล่อะนะ
แล้วครั้งสุดท้ายเลยเนี่ยต่อยกับใคร
แคมโบจริงพี่
ใช่
แลมโบจิ
นี่กระดูกแตก
แพ้แพ้
แพ้
ก็เป็นทุกครั้งเลย
แล้วก็เลิกเลย
ต่อย
มวย
แล้ว
ต่อยโดนหัว
ยุบแล้ว
ไฟช็อตทั้งตัวกระดูกร้าวนี่เลย
ตอนนั้น
พระบรรลุอีกนะพี่
ไอ้จัน
จริงนักมวยนี่ถ้าผ่านลดน้ำหนักได้คือเก่ง
มึงต่อยกับพี่มึงได้ค่าตัวเท่าไหร่ตอนนั้น
แสนผมได้สองสองแสน แสนห้า
เฮ้ยสองแสนกว่าเลยอ่ะพี่ต่อยมึงนะพี่ได้แค่สองแสน
แต่ก่อนผมผมนี่ชอบวาดรูปนักมวยนะชอบคนกาดมวยมวยสมัยก่อนนี่ก็จะกาดมวยสวย
อ่าอ่า
ผมชอบมานั่งวาดรูปนี้ ขวัญใจผมก็ชอบทุกคนนะ
มันต้องมันต้องมีพิเศษอีก
ชอบ
นี่นี่
คือคือก่อนที่ผมจะเข้าวงการคือมันมันกล้องอยู่ในหูอยู่แล้วไง
ก็คือมัน อ่าอ่า
เราเราได้ยินชื่อเสียงกันแล้วนะ
ใช่ใช่
มึงต่อยใครที่มึงเจ็บสุดเนี่ย
เจ็บเจ็บที่สุดมีมี ขาโดนเตะขาเนี่ยมีไฟ ที่พี่พลาด
ไม่จัดมันมีลูกฮุกแรงไง
เออ เออ มันมันโดนเส้นพี่
อืม
โดนปึ๊กแบบช็อตเป็น แต่ทุกวันนี้ยังยังชาอยู่
เออเห็นนะมันโดนไปมัน
มีช็อตแบบ
มันจะมือลงมาคว้าขาแล้วเราเตะมันจะมือลงมาเกี่ยวงี้เลย
อืม
มันไม่บังอ่ะ
ที่ใครต่อยยากสุดที่มึงต่อยมวยมาที่ต่อยยากเลยนะ
อย่าเอาพวกมวยแก่นะเอาพวกมวยหนุ่มๆมา
มันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย
เพราะว่าไอ้แก่นี่เขา
มันก็ มวยฝีมือในยากทุกตัว
ยาก มวยฝีมือยากทุกตัว
โอโอโอเล่โอเล่ละ
ทีนี้เราชนะก็ได้คือเราสภาพดีกว่า
โอ้ มวย มวยฝีมือ
นี่แสดงว่ามวยพวก
เขานะ
ใช่
นี้ไม่น่ากลัวไอ้พวกนี้ไม่มวยเขมร
มวยพวกนี้หลบหลบหมัดทันก็โอเค
มวยเขมร
แต่แต่มัน
มันจะมีอะไรมันก็มีแต่
แต่แต่
ก็เจอเพชรดำ
อ๋อ
เราบอกน้ำตรงเอาเล็กๆมาหน่อยดิอย่างพวกเด็ดดวงเนี่ยเตี้ยๆมันไม่สู้มึงแล้วมันเอาไอ้ตรงเอ่อดอกไม้ป่ามา
มวยสดทั้งนั้นนะ ใช่ใช่หัวหน้าค่ายก็ไม่ไม่
แล้วธงชัยก็ขึ้นให้ครูโทรมาเฮ้ย ให้มาดมาต่อยกับไอ้จันหน่อย
เออ
ธงชัยก็โทรไปแล้วบอกผมไม่ต่อยผมไม่มีเวลาซ้อม
โอ้ระยะนั้นเก็บ
แล้วเราเราก็บอกไม่ได้เพราะตอนนั้น
เก็บผ่านประตูไหลล้านนะ
ตอนนั้นพี่ทั้ง
ใช่ไหม
ปิด
เล่นหนัง
วันนี้ต่อยพี่มากนะ
ก่อนเวลาต่อยได้
ตั๋วหมดอ่ะขายขายหมด
สองสามยกปิดห้องขายตั๋วแล้วอ่ะใช่ไหม
ปิดปิดห้องขายตั๋วแล้วต้องเอา
อืม
ทีวีไป ตั้งไว้หน้าเวที
พวกเผด็จศึกอะไรเหมือนกันสมัย
มันมันมันมาอัด
ให้คนที่เข้า
ก่อน
มันมาอัดกันเนี่ยมัน
มาไม่ไม่ไม่ดูไม่ได้
แน่นไปหมดแล้วมันมันมีที่จะยืน
ใช่
เพราะสมัยก่อนเนี่ย
แล้วไง
เอ้ยต่อยหนักเยอะเขาต่อยไม่ออกร้อยสามสองเนี่ย
จริง
ไม่หรอกอย่างเรื่องเรามันเรามีปัญหาเราสนองให้ต่อยร้อยยี่สิบก็ต่อยสองร้อยยี่สิบห้าก็ต่อยไปขึ้นไปร้อยสามสิบสามสิบกว่า
นักมวยเนี่ยผมพูดถึงว่านะ กินไม่ฟื้นอีกทีเนี้ยโอ้โห
อ่า
ไม่ได้
ยิ่งตอนเย็นมานะเดินขึ้นเวที
ก่อนจะมาเป็นนักมวยดังก็เป็นคนเลี้ยงหมาก่อน
เออเอาจริง
พอเริ่มดังมาก็โดนกดกดขี่ข่มเหง
เด็กเด็กเลี้ยงหมาเด็กเลี้ยงหมาเนี่ย
จนทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนเก็บกดอะ เวลาพูดเรื่องมวยมา จะต้องเอ่ยเรื่องพวกนี้เพราะเก็บกดไง
เออเฮ้ยเออเฮ้ยพอแล้วพอแล้วยัง
ลดลดลดน้ำหนักแกลดเก่งเก่งขนาดนี้
ไม่เก่ง
เราตัวเล็กสุดก็ต้องใต้ท้องนะเอาไปขันไดอะไดตัดอะเสียเขามาซ่อมเงี้ยเราต้องเข้าพุทน้ำมันเครื่องแม่งหยดลงลูกกระตาโอ้โหมันปวดแสบปวดร้อนปฏิญาณตนนะกูอดตายกูไม่เป็นช่าง
กลับมาชกมวยอีก
เฮ้ยช่าง ช่างมันอาชีพดีที่สุดแล้วแหละ
ใช่ไหม
เนี่ยตอนเรามาอยู่สิบสี่ตอนเด็กนะ เราก็เอ๊ะไอ้หมาดมันหายไปไหนวะไม่เจอไอ้หมาด
ลองมาหลายอาชีพแล้ว
อ่า
<laughs> ก็ไม่ดีเท่าชกมวยเลย
ไอ้นี่ก็ไปเป็น ไปไปเป็นช่างเหมือนกันอยู่ลงกลึงอยู่บ้านฉางนู่นน่ะเราก็เอ๊ะหมาดหายไปไหนวะ
โอ้ยอันนั้นก่อนกู อันนั้นกูก่อนไปอยู่นู่นก่อนไปอยู่สิเซย
ก็เออเดี๋ยวเราว่าไม่มันหายไปไหน
มันเลิกมวยเป็นไปครั้งหนึ่งนะตอนนั้นมาต่อยราชดำเนินเป็นเป็นแชมป์มวยรอบราช
ดีเท่ามวย
อะไรมันจะสบายกับมวยวะ
ใช่
มันหนักตอนซ้อมกับตอนลดน้ำหนัก
ใช่
เออนี่เนี่ย
ซ้อมเสร็จนอน
แค่นั้นแหละนอนกินอย่างดี
กินไหนที่นักมวยจะท้ออีกไหมต่อยเสร็จ
ไม่ได้ตังค์
มานอนลุกไม่ขึ้นโอ้ยกู
ไอ้ ไอ้อย่างนั้นไม่เท่าไหร่เลยดิ
จะไหวไหมนี
ไอ้อย่างนั้นไม่เท่าไหร่
่ คานเข้าห้องน้ำเคยไหมพี่ โอ
ก็นี่อ่ะต่อย้กันมาเฟืองอ่ะเตะถ่ายยาไอ้
ย ไม่ใช่นี่ ทำไมทำไมคานรู้ไหม
ไอ้ฟ้าสางลูกน้องอ่ะ
กระดูกบวมเพราะมันปะทะแข้งกันกระดูกบวมขามันยืดไม่ได้ไงทีนี้โอ้ยกระดึบกระดึบเข้าห้องน้ำอ่ะกูจะเลิกแล้วกูจะเลิกแล้วพอหายมาปุ๊บเอาอีกแล้วกู
ต่อยกันมาเฟืองอ่ะโดนเตะขาถ่ายยา ถ่ายยา
เจ็บมากนะ
อืม
กว่ามันจะชินมาถึงทุกวันเนี้ย
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ปะทะแข้งกันปักปัก สบายแล้วแต่เริ่มต่อยใหม่ๆเนี่ยโอ้โหนั่นแหละครับ
มันมันเราไม่ได้ซ้อมไงเราไม่ได้ซ้อมเป็นเรื่องเป็นราวไง
ล้าไปทั้งตัว
ให้พวกนี้พอมันซ้อมไปเรื่อยๆกระดูกมันก็เข้าที่
ใช่มันนั่น
ซ้อมยังไงก็เจ็บนี่กระดูก
แล้วเราต่อยมวยเนี่ยเราเคยไปยานตัวนะทำไม ไม่ป้องหลับไม่รู้สึกตัวไม่ลงอยู่แล้ว
อ่าขโมยนั่นแหละว่านั่นนะใจ
ใช่ไหมเออ
ทั้งหมดกี่ครั้งต่อยใครแล้วก็
อ่า
ชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งใครเกียรติคือขอเป็น step หน้าเดียวหน้าแรกเลยที่หนูต้องเอา
อืมอืม อืม
แล้วก็ เอ่อนักมวยในดวงใจ
ก็มันบอกแล้วเมื่อกี้
มันมันไม่เป็น step เลย
ตั้งแต่สิบขวบก็ถามไปทีแรกแล้ว
แล้วที่หนึ่งแล้วก็อย่างอื่นอย่างอื่นหนูอยากได้หน้าเดียวเลย
อืมอืมไอ้อันเนี้ยเดี๋ยวก็ไปเก็บเอาทีหลังเอา
เอาก่อนเลยเดี๋ยวฝนตกหนูก็ไปหาได้ที่ใหม่เลย
เอาอยาก อืม เอาถามว่า
ห้าคำถามเอง ถามว่าต่อยมวยทั้งหมดเท่าไหร่
อืมกี่ครั้งแพ้กี่ครั้ง
กี่ครั้งแพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้งต่อยกับใครเจ็บสุด
รวมมันเองก็จำไม่ได้หรอกอืม
เราเอาเราอะไร
ประมาณนั้นแหละ
ใครเป็นนักมวยในดวงใจอันเนี้ยถามได้เลย
เราเราเรา ไม่แม่น
อืมอืมอ่าโอเคถ่ายเลยเดี๋ยวพี่ถามเอง อืม เอออาจารย์
ไม่ต้องต้องต้อง
เดี๋ยว อ่ะสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเอออาจารย์มึงต่อยมวยตั้งแต่เริ่มจนจนเลิกเนี่ยต่อยถึงร้อยครั้งไหม มึงมึงต่อยเยอะกันนะ
อืม
ไอ้กล้องต่อยถึงสองร้อยไหม
เลยประมาณสองร้อย เจ็ดสิบสี่
โอ้
ไอ้ลานอ่ะ
หย่อนสองร้อยนิดหน่อยบ้าง
มึงยังต่อยเยอะกว่ากูกูต่อยมวยไทยกูประมาณร้อยยี่สิบกว่าครั้งเองนะ
แล้วร้อยเนี่ยไม่แบบถ้าต่อยมวยไทยทั้งนอกทั้งไอ้ต่างจังหวัดเนี่ยเออรวมแล้วประมาณหย่อน
อ่านั่นแหละ ก็นี่เขา ที่กูต่อยมากูประมาณร้อยไม่เกินร้อยยี่สิบห้าครั้งมวยไทยนะ
รวมหมดอะ
ก็
สากลก็ประมาณยี่สิบกว่าครั้ง
ก็นี่แหละ แบบว่าไอ้สองร้อยเนี่ยก็จะขึ้นจะลงเนี่ยแค่นั้นนะ เบ็ดเสร็จอะ
แล้วไอ้จันมึงมีมวย ในดวงใจแล้วไม่ได้ดวงใจจริงๆเลย ตอนนั้น
ไอไอดอลเราอะ
เคยว่ากูอยากเป็นแบบคนเนี้ยอยาก
ที่ชอบอะ มีไหม
ไม่ไม่รู้นะผมชอบทุกคนนะมวยอะ ดูแล้วผมก็ชอบ
มาแล้วก็เรียงเลย
ทำงานสักชอบ
มึงไม่ นักมวยที่
มาถามไอดอล
นักมวยมึงที่มึงมึงคิดว่าต่อยยากที่สุดเนี่ยคือใครมีไหม
มวยฝีมือต่อยยากทุกตัว
มันต้องมี
มวยฝีมือนี
มันต้องมีคนหนึ่งคนสองคน
่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาถามเขา
ก็ได้อะ
ถามเขาอยู่มีไหม ยังอาต่อยเด่นเหนือยากเหรอ
เพราะว่าไอโอเล่เนี่ยต่อยยาก
โอเล่เออใช่
โอเลเกียรติวันเวย์ล่ะ
เออนั่นแหละ
ระวังหมัดมันเตะระวังเตะ
เออไอ้นั่นไอ้นั่นแต่เสมอ
แล้วเริ่ม
แต่แกเตะแรง
แล้วก็ฝังใจมันโอ้โห เจ็บตอนต่อยครั้งแรกต่อยกับอาจารย์ชาลีเจ็บมากเลยนะ
แกเตะหนักแกเตะหนักนะพี่
พอมาต่อยไฟสอง
เตะขา
มาต่อยต่อยใหม่ไอ้ที่ไฟที่โดนน็อก แต่ไอ้โดนโดนโดนจริงแต่เรามารู้สึกตัวประมาณห้าหกเฮ้ยกูไม่ขึ้นแล้วกูยอม นั่นแหละแต่พอมาครั้งสามครั้งสี่โอ้ยพวกนี้ คนละเรื่องละ <laughs> ก็เลยนะชนะสองครั้งหลัง
หุ่น หุ่นแก
อ่ะแล้วแล้ว เอ่อพี่วังจันทร์รู้สึกยังไงที่ปราบนักมวยยอดเยี่ยมมาตั้งห้าคน ถามให้หน่อยทวนคำถามให้หนูหน่อย
มึงมึงคิดยังไงเนี่ยว่า มึงนี่เป็นนักมวยคนเดียวนะ ที่มึงปราบยอดมวยมาเจ็ดแปดคนเนี่ยมีใครมั่งที่ยอดมวยที่มึงชนะมีใครมั่ง
ผมจะพูดดีใจดีไหมนะ
เออพูดไปเถอะ
เลยนับนับแต่ต้นเลยนับแต่แรกเลยอ่ะ
นะ เนี่ยสาม
เออ
สี่ไอเชียนห้าไอหำ
เออ
มีใครอีกที่เป็นยอดมวย
มันก็ดีใจ ถามว่าเออคือ ชนะโอ้โหยอดมวย
ชนะยอดมวยเยอะ
พวกเพชรดงเพชรดำก็เสร็จหมดอ่ะก็
ไอ้พวกนั้นมันไม่ได้เป็นยอดมวยเอาที่เป็นยอดมวยที่เป็นแชมป์
มวยที่เก่งๆที่เราเคยโอ้โหเราผ่าน
เป็นนักมวยยอดเยี่ยมอ่ะ
ผ่านเขาได้โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ย คือคือมันต้องซ้อมเต็มที่ไงพี่
อืมถ้ามึงคิด
ความกลัวของของเราเนี่ยทำให้เราวิ่งอย่างว่าเนี่ย
มึงคิดอย่างนั้นถูกนะนักมวยเวลา
ใช่
เคยวิ่ง
ต่อยอ่ะ
จริง
หกเจ็ดโลตรงมาเป็นสิบโลเงี้ยนะ
ใช่ แล้วพี่เนี่ยเจอรุ่นน้องขึ้นมาใหม่เฮ้ยกูไม่ซ้อมก็ได้ <laughs> ใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงนักมวยอ่ะ
ไม่แต่พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นพี่ต่อยเพราะพี่ขัดเฮียแคล้วไม่ได้
เออ ไม่ไม่ไม่คือซ้อมแต่ว่าไม่ไม่ซ้อมแบบเต็มร้อยอย่างเงี้ย
ไม่แต่กับของมึงเนี่ยไม่ได้ซ้อมเลยพี่ไม่ได้ซ้อมเลยกับของมึง
จริง
ลดน้ำหนักสามวัน
เอาอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าพอเราเจอมวยรุ่นเอ้ย อะไรแล้วก็กลายเป็นพลาด
เออมัน เรา เราแบบมั่นใจเอ้ยพวกเด็กๆขนม
ไป จริง จริง
<laughs> เนี่ยพี่ก็คิดแบบมึงนี่แหละ
จริง
โอ้ยไอ้จันเนี่ย
โอ้โห
แม่งเด็กมันกลัวอยู่แล้วแหละ
เออ
เดี๋ยวกูเร่งสามยกเอาหนักๆเลยมันก็ต้องยอม
ไอ้
พอมันไม่ยอม
เออ
มันไม่ยอมเรา
เราก็ยอม
ไม่ยอมเรายอม
ก็หมดเอง
พอมึงมึงเห็นไหมพอมึงไม่ยอมขึ้นยกสี่กูยอมแล้วถามมาว่าเนี่ยที่นั่งสามคนเนี่ย
มันจะรอดไหมเนี่ย
ใคร
อย่าไปยุ่งกับพี่นะไม่ต้องยุ่งกับพี่
ใครต่อยยากที่สุดใครเนี่ยสามคนเนี่ยใครต่อยยากที่สุดอ่า
เออ
ใครสามคนเนี่ยสำสำนักศักดิ์
ผมผมจะพูดทีละคนเลย
อ่า
อ่า
เออที่ทั้งหมดเลยก็ได้
จะอย่าง
อ่าก็ทีละคน
ที่ทั้งหมด
อย่างพี่มาศเนี่ยคือ เป็นมวยที่แบบไง
จับสวย
แกแกพี่พี่จะต่อยแบบ ต่อยแบบ ต่อยไปให้คะแนนตัวเองไป
อืม
ต่อยไปให้คะแนนตัวเองไป
อืม
แบบเนี้ยคือคือเป็นมวยจังหวะ
อืม
ถามว่าแล้วก็ ต่อยยากอะเวียนหัวว่างั้นเถอะต่อยด้วยแล้วเวียนหัว
อ่าแล้ว แล้วก็ก้องธรณี
แล้วพี่ชาตินี่คือ พี่ชาติเนี่ย ที่เป็นมวยชอบรู้จุดตรงไหนเจ็บ
อืม
อ่ะเพราะผมเคยซ้อมกับแกมาไง
อืม
พอเราตีเข่าเนี่ยแกเอาศอก ใส่ใส่ขาเราแล้ว
แต่เขา
อ่า
พอเราเตะไปแกเอาศอก
อืม
นี่นะครับแกรู้เนี่ยตรงเนี้ย เท้าเราเนี่ยตรงเนี้ยโทษนะพี่
อืม อ่าอ่าอ่า
เนี่ยถ้าเตะไปโดนศอกแล้วโอ้โห
เจ็บอยู่
ช็อตไปทั้งตัว
อืม
แล้วแกชอบเตะตรงนี้ตุ้มข้างในเนี่ย
อืมเอาพับใน
มันจะเจ็บ
พับใน
อ่าแล้วแล้วแล้ว
แกจะสอนเคยสอนผมเคย
ครับอ่า
อืม
ไปซ้อมกับแก
แล้วใครง่าย
เราไม่น่าไปสอนเลยแล้วก็
แล้วก็
เอาเข้ามาทำเรา
ใช่
แล้วแล้วใครง่ายสุด
<laughs> ทำทำไม ผมบอกทำไมผมรัดรัดรัดเอวพี่พี่ก้อง
อืมใกล้กล้องอืม
อ่ะเพราะว่าไปรัดบนแกไม่ได้รัดบนเดี๋ยวแก
มึงมึงพูดผิดแล้วแหละมึงมึงไม่ได้ล็อกเอวหรอกมึงล็อกคอเลยอ่ะ
ศอก เดี๋ยวแกต่อย โอเค
ใช่ป่าวะ
ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้ไอ้
ไม่ใช่คอนี่
ไอ้หามันหิ้ว
ใช่
รัดปีกรัดปีก
ปีก
ไม่ไม่ที่ล็อกคอตีจน
รัด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ล็อกปีกล็อกปีกล็อก
เพราะว่านี่ไงพี่ชาตินี่ไง ไปล็อกบนตีเข่าแกแกอย่างนี้ไง
ล็อกไอ้ชาติล็อกปีกอย่างเดียว
ไม่มีอยู่ไฟหนึ่งไอชาติโดนล็อกคอดิ้นไม่หลุดอ่ะ
<laughs> แกศอกนี่ไง
นี่
ล็อก
ที่
ต่อยไก่
เอว
รู้สึกจะต่อยไง
หำ
ล็อกเอว
ต่อยไก่หำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยพนมทวน
ไม่ใช่หำ
นนทวนน
อ๋อไอ้ห
ไอ้หามันรัดอย่างเงี้ยมันไป
นทวน
อ่า
ไม่มันมีมันมีรูล็อกคออยู่เน็ตนิดหนึ่งไงตอนไหนเออนั่นน่ะเออ
ลูกเนี้ย มันไฟ อ่าต่อยไอ้หำ มันเอามือล็อกลูกนี้ก็ไม่
ำแล้วใครง่ายสุด
ต่อยพี่ลานนี่ ต่อยกับพี่สามคนเนี่ยผมซ้อมหนักมาก
เออเรื่องหนักมันหนักเบาก็บอกกันเลยว่า
รู้เรื่องให้เขาก็นั่น
แต่
บอกบอกพี่ใครใครหมูที่สุดใครหมูที่สุด
แต่ต่อยกับพี่พี่ลานนี่เหรอ พี่ลานถามว่า คือต้องทำการบ้าน
เออหมายถึงว่า
อืม
ซ้อมแบบทำการบ้านแบบ
ง่ายใช่ไหมหมายถึงว่าง่ายมาก
คือติวทุกวันอ่ะ
อืมอืม
เช้ามาก็ต้องติวว่าหมัดมาทำยังไงหมัดมาทำยังไง
ตอนนั้นยังซ้อมอยู่ก็ต้องชัยแม่ต่อยต่อยก็พวก
ครับอยู่กับพี่ใหม่
ก็แยกกันแล้วไง
อ๋อพี่ใหม่อ๋ออยู่พี่ใหม่แล้วตอนนั้น
ตอนแรกมาซ้อมด้วยกันแล้วตอนก็แยกกันไปแล้วไง
ใกล้ใกล้บ้านน้าทรงอ่ะเพราะ
อืมอืม
แยก
น้าทรงแกจะวิ่งมาทุกเช้าอ่ะ
สามเสนแถวสามเสน
มาติวมา สอนให้
สรุปก็สามคนก็ไม่มีใครง่ายก็ยากหมดต้องทำการบ้านทุกคน
ใช่ใช่พี่
อย่างว่าเราเด็กกันนะ
อ่าถ้า
เราต่อยก็รุ่นพี่
ถามว่าถ้าไม่ไม่ ไม่แผ่วนะก็
ลำบาก
ลำบาก
เออบอกอย่างนี้นั้น
เอาชนะลำบาก
ถ้าไม่แผ่วทุกคนก็ลำบาก
หรือจะลองใหม่
ฮะโอ้โหเอาเอาเออมานาย
ห้าห้าร้อยยี่สิบสองเป็นสี่สมัย
อ๋อสี่ครั้งเลยอะ
แล้วก็ร้อยร้อยแปดสมัยหนึ่ง ครับได้กับนำพล
อ๋อห้า สองรุ่นห้าสมัย
เท่า สองเท่าสองรุ่น
สองรุ่น
อ๋อ
ห้า
ร้อยแปดกับร้อย
ยี่สิบสอง
อ่า
ร้อยยี่สิบสอง
ไอ้ยี่สิบสองนี่ชิงได้อีกได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชิงแล้วก็เสียเสียแล้วก็ชิงชิงแล้วก็เสียเสียแล้วก็ชิง
เสียไป ชิงใช่ ใช่
แต่น้ำหนักมันอยู่ประมาณนั้นใช่ป่ะมัน
ก็ไอ้สันก็ร้อยยี่สิบสองไม่เกินร้อยยี่สิบหก
ใช่ร้อยยี่สิบสอง
มันไม่ขึ้นเยอะไง
ครับ
แล้วเคยต่อยน้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่
โอ้โห ผมนี่นะ งวดนี้ร้อยยี่สิบสอง งวดนู้นร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม
ต่อยกัน โอ้โห
แต่ช่วงอันนั้น
มันเป็นอย่างนั้นนะพี่
อันนั้นมันช่วงปลายแล้วไอ้ที่
โดบขึ้นลดลงโดบขึ้นลดลงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
มันมันช่วงปลายแล้วไอ้ที่ว่ามันดังแล้วก็คือกูต่อยกับตัวน้องกูต่อยอ่อนกูก็ต้องต่อยน้ำหนักน้อยหน่อยนึง
ครับ ใช่ ต่อยน้ำหนัก
ก็ได้เออนี่ต่อย
ต่อยน้ำหนักลดน้ำหนัก
เลยที่ได้มา
ต่อย เจ็ดปีนะผมได้แสนเจ็ดแสนแปดสองแสน
ไม่เอาเอาตัวหลักเลย
ไม่เยอะนะ
ตอนต่อยกับพี่ได้สอง
ปกติสมัยก่อนก็คือเที่ยว
ใช่เอาก็
แล้วก็กินแต่ชีวาสไง
ก็เอา แบบ ตอนนั้นก็เที่ยวเนาะ
อ่าเที่ยวนักมวยมันก็ต้องเที่ยว
ก็เจอพี่บ่อย
เนี่ย
นักมวยมันก็เที่ยวด้วยกันทั้งนั้นแหละ
จะเล่าให้ฟัง เราก็กลับมาจากญี่ปุ่นนะ ก็ไปเที่ยวอีดักโอ้โหไปเจอเขาดีเลยพี่ชาติเป็นเจ้ามือหน่อยดิเขานั่งกัน
เจอที่เที่ยวดักตอนนั้นกำลัง ฮอตมาก
เพชรดำลูกบ่อไร่วังจันทร์น้อยแล้วก็ฉัตรชัยไผ่สีทอง
แมวมีเหนือท่อนี้ด้วยอ่ะ
เอ้ยตอนนี้มีไอ้เหนืออยู่ว่าอยู่ดิ
สบาย แต่เที่ยวดักสบายหน่อยคือมีแต่พวกพี่เขาอยู่
เออ เราก็ให้เพื่อเราอาเธอร์อาเธอร์ไปซื้อ ชีวัตมาสองขวดไอ้ฟุตแลนด์อ่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสองขวดอ่ะแป๊บเดียวเอง อีชานหมดอีกแล้วอ่ะ ไอ้นานมึงไปซื้ออย่างเป็นลิตรมาให้มันเลยดีกว่า ก็ซื้อมาประมาณได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีหมดอีกแล้ว
น่าฉายาคือ ฉายาไอ้หนุ่มชีวัตก็เป็นเพราะเมื่อก่อนกินแต่ชีวัตอ่ะ
ไอ้หนุ่มชีวัตอ่ะ อ่า
คือว่ากินทุกยี่ห้อ
ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ คือ ผมเนี่ยไม่ไม่รู้รู้จักยี่ห้อเหล้าหรอก
อ่า
เห็นเขาสั่งชีวาตั้งแต่นั้นก็สั่งเป็นอยู่ยี่ห้อเดียว
ไม่รู้ว่ากูกินได้ทุก
ยี่ห้ออื่นสั่งไม่เป็นเรื่องเรื่อง
อ่าสั่งเป็นแต่ชีวัต
จริงครับ
อ๋อฉายาเลยไอ้หนุ่มชีวัต
ที่วัด
ก็เลยเพื่อนพวกมวยสยามก็พวกกันจะมา
อ่า มานั่งกินด้วยก็รู้
ต่อยเสร็จก็เออสั่งเป็นแต่ชีวะ
และไอ้หมัดสามสิบสามวิเนี่ยได้มาได้มาต่อยกับใคร
ต่อยกับนำขบวนนี่นะ
ยกแรกเลยอ่ะ
โรงแรม
สามที่สามวิกดต้องเดียวหลับเลยอ่ะ
สามสาม ฮุกซ้ายปั๊บหลับเลย
ค่าตัวเท่าไหร่ ตอนต่อยไอ้สามสิบสามวิอ่ะ โอ้โหไม่ได้มาต่อยนะ
ยังไม่ถึงนาทีเลย
แบ่งแล้วนะ
โอ้ยป่านนี้ตัดฝักขายก็สบายแล้ว
โอ้โหค่าขนเฉพาะ
ยี่สิบกว่าไร่
ก็เหลือจะ
ค่าขนก็
เฮ้ย
เรา
เดี๋ยวนี้มันจะมีไอ้รถ
มันต้องมันต้องไปทำเรื่องทำโน่นทำนี่นะ
อ๋อคุณนี้ต้องขออนุญาต
อ่า
อืมเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขอแล้วนี่ไม้อยู่ในไร่เราไม่ต้อง
หืม
ก็มีนะมี
ขอ
หวยรอบแรกสามสิบนาทีพุ่นเหรอ
ค้อนตอก อะไร
ไม่นี่กรมป่าไม้เขาจะตอก
ปั๊ม ใช่
รอบสอง
ไว้ให้
เกือบยี่สิบ
ขึ้นทะเบียน
อ๋อ
นาที
ไว้
อืม
นี่อันนี้พี่ปลูกไว้นะห้ามตัดนะ
ไม่อย่างนี้พี่ตัดได้พี่ตัดออกไปเยอะแยะแล้ว
เรา เราไปทัวร์ไปจีบแล้ว
ก็ไอ้พวกนี้เมื่อก่อนปลูกไปรอบค่ายเนี่ยเราปลูกค่ายมันเกะกะเราก็ตัด
นี่จะให้ตัดอีกแล้วเนี่ยใบร่วงเหลือเกินเนี่ย
ไม้สงวนนะพี่อันนี้ไม้สงวน
เดี๋ยวเดือนธันวาโอ้โหมัน
มันก็ได้
ไม่
ร่วง
ครบแล้วละมั้งอันที่อยาก
เราปลูกเองทีนี้เราไม่ได้ปลูกนั่นเราปลูกมันเกะกะเราก็ตัด
มีต้นประมาณนี้
อืม
เนาะ
แหละยี่สิบ
อืม
พี่ถึงมีคำถามอย่างส่วนตัวแบบอยากถามเราเฮ็ดคลิปสั้นๆอีกอะนะ
ก็ก็เรา ต่อยกับแลมโบจิ๋วแล้วเราก็เลิกแล้วเราก็ไปอยู่ฝรั่งเศสแล้ว
ไปอยู่ขนาด
ไปอยู่กับใครอ่ะ
ไปอยู่กับเพื่อนนี่ครับไป
ไปทำงานหรือไปต่อยที่แรกไปไปสอนเนี่ย
ไปทำงานด้วยไปชกด้วย
คนไทย
ไหม
อ่ะซ้อมมวยเลยก็ได้เอาไปนะ
พี่หมูซ้อมพี่หมูซ้อมเลยจ้ะ
อ่ะซ้อมเลยไปเรียกเล่นลมเลยก็ไม่มีอะไรวันนี้เราคุยสเปเหระไป
ซ้อมมวยเลย มาที่จบให้หนูหน่อยเนี่ยมันจบตั้งสักพักหนึ่งแล้วแหละ
อืม อืมอืม อ่าขึ้นเลยนะ
สามสองหนึ่ง
อืมครับก็วันนี้เราก็คุยกันแค่หอมปากหอมคอนะครับถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะถามอีกทีนึงแล้วก็จะตอบให้นะครับครับวันนี้เราก็ไปดูมวยซ้อมกันก่อนนะครับโอเคนะ เออและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง มอสทะเลนะครับ ฝากเอาไว้แล้วก็มี Tingtour Muaythai แวนนะครับนะฝากเนี่ยสองสองสอง เขาเรียกอะไรอ่ะ
ทิ้งทัวร์แวน
สองช่องสองช่อง
สองช่องเนี่ยอ่า
มวยไทย
Tingtour Muaythai
เออ
แวนมวยไทย
แวนมวยไทย นั่นแหละฝากไว้สองช่องกับช่องมอสทะเล
เออ
ก็จะมีเกี่ยวกับ คุยเรื่อง
ก็ส่วนมากส่วนมากก็ช่องนี้ก็ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับมวยทั้งหมด
เราจะเอาจะเราจะเอายอดมวยรุ่นเก่าๆอ่ะมาสัมภาษณ์มาคุยมา
เกี่ยวกับมวยเก่า นั่นแหละก็คือ ถ้าเราเจอยอดมวยใครที่เข้ามาหาเราเราก็จะคุยหมดใครอยากรู้อะไรเดี๋ยวเราก็จะถามให้นะครับโอเคนะครับ
ถามแต่ละทุกสุขดิบ
ครับสวัสดีครับ
บายบาย
เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อน
จะรีบไปไหนมึงนั่ง
ถ่ายรูปก่อน
เอาค่าน้ำมันให้พี่จันไหม
จ้าจ้า ให้หนูถ่ายรูปก่อน
ขาไก่ย่างอ่ะตวง หอยจันตวงของเมียสองตัว
อ๋อ
กำมัง
ไม่สองตัวกินด้วยกันก็ได้
ยืนจับมือไอ้ลานยืนตรงนี้ก็ได้ตรงนี้สว่าง
ยืน ใช่ค่ะตรงในค่ายเลยก็ได้อยู่ตรงนี้
ตรงเนี้ยในค่ายสว่างไอ้ชาติแล้วมันก็ยืนจับมือ
เออ
เราลุมเลยดีกว่านะ
แล้วเดี๋ยวลุมไอ้ลุม
เอาลุม
ไม่ต้องลุกไอ้
ไอ้ลุมไว้ทีหลัง
ผมคนเดียวพอผมคนเดียวพอ
ถ่ายคู่ก่อน
เอาคู่ก่อน
ไม่เข็ดเหรอ
โอ้
มันมืดป่ะทีหลัง
ไม่
ไม่เข็ด
อ่ะโอ้โหหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสอง อีกทีนะคะ หนึ่งสองโอ้ยสวยงาม
เอามางี้มางี้
มีท่าที่อยากฝากไหมคะลุง อ่าโอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อชี้หน้าเอาชี้หน้าทีไปเลย
ค้างไว้ก่อนนะคะ หนึ่งสอง คุณล่ะ โอเค
นายฉากใกล้ไอ้จัน
หน่อยยิงนะ <laughs>
จานนะ มามางี้เออเออ ไม่เออสว่างสว่าง
ตรงนู้นตรงนู้นแสงดีกว่า
ตรงโน้นค่ะตรงนี้มันสว่างเกินไป
ไม่ฟัง
ฮะ
ไม่ฟัง
อ่า กล้องหนูหนูนะคะหนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
มาบูใกล้จัน รัก
เฮ้ย
ดูใหญ่กว่ามันไหมตอนนี้
ใหญ่กว่า
ดูใหญ่กว่าเมื่อก่อนพี่ดู
เฮ้ยเฮ้ยชี้หน้ามันชี้หน้ามัน
เฮ้ยเป็นเด็กชี้หน้าไม่ได้มึงนี่สอนเด็กไม่มีวินัยอ่ะ
เออ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวย มีตั้งการ์ดให้หน่อยไหมคะตั้งการ์ด
เมียชี้ได้ใช่ไหม
ตัดกาด
หนึ่ง
สามคนรวม
พี่จันอยู่ตรงกลางเลย
อ่ามา เฮ้ยไม่ได้ถ่ายรวมกันบ่อย
เออหลังไปงี้
อ่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่
เอา
เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ
ลุงลุงอยู่สามคนตรงกลางแล้ว
อย่างเงี้ยมันจะได้ไซส์เท่ากัน
ลุงอ๋อได้ได้
ยังไง
ยังไงอย่างเงี้ยนะ
ได้เลยค่ะ
อ่าอย่างนั้นนะไซส์มันเท่ากันไหมแม่เออพี่อยู่นี่เออ
เอออ่ะเอางี้ก็ได้
อ๋อได้
เล็กต่ำไม่สำคัญสำคัญที่ใจ
ชูนิ้วหน่อยก็ได้
เอาชูนิ้วเลย เรียกว่ากอดอก
หนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสอง โอ้สวยงาม
โอเค
ตั้ง ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
หรือจะเอาการมวย
ก็ตอน
การมวยการมวยการมวยเอา
เอาเอาการมวยอ่ะ
อากาศมวยสี่คนอ่ะ
การมวย
อ่าอ่า
ซ้ายขวาก่อนนะ
มึงเถิบไม่หน่อยมึงเถิบไม่หน่อย
ก็ถูกแล้วแหละ
อากาศขวาอยู่ไอ้ไอ้จันมันซ้ายคนเดียว
ไม่อันอันนี้
ถนัดขวา
ไม่เพราะเราสามคนเคยต่อยกันมันต้อง ไม่ไม่มึงมึงกาดเนี่ยแหละ
เออเออเออซ้ายเออ
หนึ่งสอง อีกทีค่ะ อีกทีนะ
ครับ
ก่อนน้ำหนักมึงไปปล่อยเท่าไหร่วะตอนนั้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์เลยอ่ะ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดเลยอ่ะ
เจ็ด
เฮ้ย
ของพี่
ตอนต่อยดิตอนต่อยดิ
โอ้หกสิบหกสิบสองหกสิบสาม
เออ
แล้วหลังจากเลิกมวยก็ขึ้นมาหกสิบเจ็ด
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปมาก่อนก็ได้
เนี่ย
เอาออกแล้ว
เป็นนักมวยคนเดียวที่ปาก
เจอลุงเขาหรือยังล่ะ
ไม่ไม่เราไปคิดมันมันเขาเด็ก
ไม่ฟัง
นะเออ
ๆเริ่ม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 
ค่าน้ำมันมึงไว้หน่อย
ครับ
ลองเบิ่งอ่ะ
มึงไม่นั่งก่อน แม่ถ้ามึงไม่ดื่มมึงดื่มกูจะมึงไม่ได้กลับ
ขอบคุณค่ะ
เราลองเบิ่งอ่ะ
อ่าสองคนสองคน
ค่ะ
เฟซบุ๊ก
ถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายกับพี่
นั่นแหละ
ผมจะ
สิงห์โส เปลี่ยนชุดดิ
อาจารย์มา
ได้ไหม
อ๋ออาจารย์ไปเยี่ยวกันไปเยี่ยวเดี๋ยว
แป๊บนึง
บอกกูนายไม่รู้ไงบอกคนทุกที่
มึงจะเอาแบบไอ้ต้อยไอ้ต้อยมันไม่รู้มันคนที่ไหน
ไอ้ต้อยทุกที่นั่นเลยต้อย ไปเลยกู จัดการเลยไหม ช่วยกันไง
หนึ่งสอง
สามพัน
เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวลุงจะนำหน้าไง
แรงแล้วออกแรง
ไอ้เราเรื่องเปิดเปิดประจำ มันก็กอดเรามันก็
ไม่ได้อาจารย์มึงว่างมึงก็แวะเข้ามา
ครับพี่
มาออกกำลังชั่วโมงนึง
ขอบคุณครับพี่
ไป
ครับ
มีอะไรมึงโทรหาพี่
ครับสวัสดีครับ
มันเจ็บป่วยอะไรพวกนี้โทร
อยู่ตรงไหนนะอยู่ซอยไหนเนี่ยอยู่ลำลูกกานี่เหรอ
จ้ะ
เออเพราะเราตั้งสมาคม
อ๋อใกล้
อยู่คลองหลวงพี่
ไปช่วยหมด
ๆคลองหลวงอืม
เออไอ้จัน มึงเอาบัตรประชาชนมึงให้ลุงมอสถ่ายไว้หน่อยวะ
เดี๋ยว
ไปไปหยิบมาหน่อยเดี๋ยวจะให้มันสมัครกันเป็น
เดี๋ยวส่ง
เขาจะได้
สมัครไอ้สมาคม เอาบัตรมามาถ่ายบัตรอย่างเดียวรูปไม่เป็นไรรูปเดี๋ยวเราหาใน ภาพเก่าได้อยู่
จะเป็นคนติดต่อพี่แจ่มมาคะ ลุงร้าน
ลุงร้าน
อ๋อมี